โอเคครับ เรามาเจออาชีพที่ 4 ครับ อาชีพสุดท้ายใน 4 อาชีพที่เข้ามาใน Serv global ของ Blade Soul Revolution นะครับ นั่นก็คืออาชีพ destroyer หรือว่า DT ของเรา เป็นอาชีพที่หลายๆ คนบ่นว่าไม่น่าเล่นช้าเคลื่อนไหวช้านู่นนี่นั่น อะไรเยอะแยะมากมายไก่กาปลากระป๋อง เป็นอาชีพที่โดนด่าบ่อยมาก ไม่ควรเล่นอย่าเล่นมึงอะไรประมาณนี้ ผมบอกเลยนะครับ เรื่องจริง มันช้าจริง แต่ว่าการน่าเล่นไม่น่าเล่น ผมว่าไม่ใช่ เพราะว่า Destroyer มันมี combo สุดของเขาอยู่มันมี combo ที่เขาเรียกว่าทำไมถึงเป็น Destroyer เรามาดู skill build หรือว่าหน้า skill Destroy ก่อน Destroy ถ้าเพื่อนเพื่อนสังเกตเลยนะ แบบใครๆก็สังเกตเลยนะ skill เขาจะไม่ยาว ถามว่า skill ไม่ยาวดีตรงไหน cooldown มันสั้นครับ เพราะว่าอย่างเช่นเนี่ย10วิ ต่อมาเพิ่ม 4 มันก็มีแค่นี้ครับ แต่ว่าอาชีพอื่นมันจะมีแล้วมันก็ยิ่งเพิ่ม cooldown อาชีพใช่ไหมแต่ Destroy ไม่ใช่ครับ skill หลัก main ของเขาเนี่ย cooldown เร็วครับ cooldown เร็วดีไง มันออกบ่อยครับ แล้วก็ skill หนึ่งที่เพื่อนๆหลายคนเล่นไม่ถูกแล้วรู้สึกว่า Destroy มันช้าก็คือ skill พายุนี่แหละ skill เนี่ยมันเป็นปัญหามาก เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนจะประมาณว่าเดี๋ยวผมกดยกเลิก auto ก่อนดูนะอ่ะเพื่อนๆหลายคนว่าฟันปุ๊บแล้วย้ำเลย ถ้าย้ำเลยอ่ะมันจะฟาดครับ แล้วมันไม่ใช่ มันควรจะเขาเรียกว่าหมุนก่อน skill เนี่ยมันต้องหมุนจนจบรอบครับ อันนี้ผมเคยทำคลิปอธิบายมาแล้วนั่นหลายๆคนก็ยังแบบเหมือนจะยังไม่เข้าใจครับ skill เนี่ยของ Destroy ให้จำไว้ว่ากดก่อนแล้วรอ รอเลยเนี่ยเร็วประมาณเนี่ย รอรอรอแล้วก็รอจังหวะก็ได้หรือว่าจะกดเลยก็ได้เพื่อฟาดครับ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นครับ แล้วรอรอหมุนครับทำให้ Destroy จะรู้สึกว่ามี skill ที่ต่อเนื่องครับมันจะทำให้แบบ Destroy ไม่ต้องแบบไม่มี skill ครับ คือเพราะเพื่อนๆแบบสมมุตินะ เพื่อนๆกดโดยที่ไม่อันนี้ผมยกโล่ออกนะเอาเพื่อนๆกดแบบอ่ะปั๊มแล้วก็มาปั๊มเพื่อนๆจะเห็นว่า skill Destroy จะมีน้อยครับเพราะ skill main หลักเขาหายไปแล้วหรือไม่เพื่อนๆก็ไม่ต้องกดเลยครับลองดูไม่เอา cooldown เลยนะเดี๋ยวดูนะ ทำอะไรให้ดูปั่นอย่างเดียวเขาเรียกว่าสายปั่น อันนี้ผมจะทำให้ดูสำหรับคนที่เล่น Destroy แล้วก็รู้สึกว่า Destroy มันไก่กราฟ Destroy มีความโหดอยู่ตรงนี้ก็คือสายปั่นครับอ่ะทำแบบนี้ไป เนี่ยสายปั่น แต่เขามี skill ขัดน้อยอ่ะแล้วก็ทำอย่างอื่นนะห้ามกดเด็ดขาดนะทำอย่างอื่นไป อยากกด auto แล้วก็ต้องอยู่ต้องห้าม auto ไม่งั้นมันจะกดเองแล้วก็ปั่นต่อครับคือเพราะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆตั้ง auto ไว้มันจะต่อเนื่องครับแล้วมันจะทำให้เพื่อนๆเสียจังหวะเองอะเนี่ยเพื่อนๆทำอะไรก็ได้ครับมี skill ให้เล่นเยอะแยะครับแล้วเพื่อนๆก็จะได้กดหมุนอีกนะทำแบบนี้ครับคือการไม่ auto Destroy แม่งจะต่อเนื่องมาก แต่เมื่อไหร่ถ้า Destroy auto Destroy จะเหมือน skill ขาดประมาณนั้นเนี่ยสามารถกั้นโล่อะไรก็ว่าไปครับแต่ว่าพอปั่นมากดแล้ว แต่ห้ามกดฟาด เพราะว่า 4 วิเราไม่เอาเราจะเอาปั่นอย่างเดียว เราก็ไปทำอย่างอื่นก่อนเราก็ไปต่อเนื่อง combo อะไรก็ว่าไปครับ พอเราจบ combo พวกนี้ปุ๊บปั่นก็จะมาครับเราก็ปั่นต่อ เอาดิ ปั่นทั้งวันปั่นจนแบบฝ่ายตรงข้ามอาจจะ ด่าพ่อให้เลยครับ คือปั่นทั้งวันส่วน skill อื่นก็คือการสร้างอาณาเขตหรือการ skill นี้เป็น skill ที่โหดของเดททอยสุดนะ สร้างอาณาเขตก่อนอย่างที่ผมเคยบอกเสมอสำหรับหลาย ๆ คลิป สร้างอาณาเขตก่อนแล้วก็ตี อันนี้เป็น basic แล้วก็การย้ำ skill นี้ผมก็ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เพราะว่าควรจะกดย้ำย้ำจนหมดแล้วก็ถึงจะออกมา แต่ว่าเคล็ดลับที่ผมอยากจะให้คนที่ไม่รู้จักเดททอยแล้วก็คนที่อยากเล่นเดททอยมาดูแล้วก็จะได้ลองอยากเล่นเดททอยคือการปั่นครับเพราะเดททอยเป็นตัวชนหรือว่าตัว skill หมู่ที่ดีมากนะเนี่ยปั่นแต่ห้ามกดเด็ดขาด อันนี้เป็นแนวทางที่ผมแบบ mix ขึ้นมาเองนะครับ จะไม่ได้เป็นถือว่า best ที่สุดนะ ไม่ใช่ดีที่สุดไม่ได้ว่าทำอย่างเงี้ยมัน OP กูไม่แพ้ใครแน่ไม่ใช่นะ มันแค่ผมอยากจะให้ skill ปั่นมันมีตลอดครับ แล้วผมไปทำอย่างอื่นเออเนี่ยมันเป็นเคล็ดลับหรือเปล่าไม่แน่ใจเออแต่ว่าผมทำให้ดูแล้วกัน แล้วก็ skill โยนอะไรพวกนี้มันก็มีอยู่แล้ว และเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็น main ของเดททอยเหมือนกันไปดู skill build แต่ว่าทำให้ดูไม่ได้ ก็คือเมื่อเพื่อนล้มสามารถจับศพเพื่อนออกมาจากจุดนั้น เพื่อให้เพื่อนทำอะไรจับออกมา เพื่อให้เพื่อนมานั่งสมาธิครับเพื่อนๆเล่นไปเพื่อนๆจะรู้ว่าเวลาลงดันอะไรอ่ะเวลาเพื่อนเราล้มตายอ่ะมันต้องคานคานใช่ไหมอันนี้ไม่ครับเราให้เดททอยเข้าไปจับมาวางไกลๆบอสแล้วไปนั่งสมาธิมุมขอบๆเลยก็ว่าได้ครับจะทำให้เพื่อนๆเขาฟื้น soul แล้วก็กลับมาสู้เราได้ เพราะว่าบอสหลังๆมันตีแรงมากนะ อันนี้สำคัญมากโอเค นี่คือเดททอยส่วนการ combo ใน skill ท่าไม้ตายก็สร้างอาณาเขตให้มันมีแบบอย่างนี้ครับแล้วก็ค่อยยัดอะไรรุนแรงแบบนี้อ่ะแล้วก็ค่อยมากดอันนี้ย้ำครับเออประมาณนี้เดททอย แต่เคล็ดลับมันอยู่ที่ skill ปั่นเดททอยอันนี้ผมบอกเลย แล้วก็โล่อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าอัพคัมภีร์ได้อะการแทงนี้มันจะมีอะไรสักอย่างเดี๋ยวเราไปดูกันเนี่ยเรามาดูตรงนี้ ถ้าเราอัพคัมภีร์ได้นะเนี่ยท่าเนี้ย ท่านี้ท่านี้เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าท่าไหนที่โหดที่สามารถเปลี่ยนกระบวนท่าได้ถึง 3 ท่าเนี่ยมันจะเป็นท่าโหด แล้วก็ท่าโหดของเดททอยก็คือทำให้ศัตรู stun 3 วิเนี่ย cooldown จะเพิ่ม10วิอันเนี้ยมันเป็นท่าแบบเอาไว้ PVP อัตราคุกคาม อันนี้เอาไว้แทงแต่จริงๆเดททอยผมไม่แนะนำให้อัพนี้นะไม่ควรแทงไม่ควรดึงบอสเพราะว่าให้เบดมาร์มันดึงบอสดีกว่า แต่ว่าถ้าเบดมาร์ไม่มีจริงๆก็ให้เป็นเดททอยครับแต่ถ้ามีเบดมาร์อย่าไปทำอย่าไปแย่งหน้าที่เขาก็คือให้เขาทำไป มันก็เลยทำให้เดททอยอาจจะเหมือนงงๆใช่ไหมเป็นแบบไม่รู้จะเล่นทำอะไร ก็ตามนั้นครับก็เรียงลำดับไปก็คือเบดมาร์แทงกังฟูแล้วก็ค่อยเป็นเดททอยนะสำหรับสายที่แบบอยากจะฝืนแทงอ่ะกูอยากแทงอ่ะกูต้องแทงให้ได้อะไรประมาณนี้ จะบอกว่าทุกอาชีพก็แทงได้นะ เพราะว่านินจาผมก็เคยเอาแทงมาแล้ว แต่เพื่อพอเพื่อนๆก็ต้องรู้นะว่า skill build มาหรือว่า skill ที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ยมันเหมาะกับการแทงไหมนินจามันมีบล็อกไหมนินจามันมีแบบว่าลด damage เยอะไหมอะไรเนี่ยคือดูนะเพราะว่ามันจะมี QE อะไรมันก็พอแทงได้ด้วย damage ของมันแต่มันไม่มีข่มขู่ไม่มีอะไรเขาเรียกว่าฝืนแทงอ่ะดันอ่ะลันแทงอ่ะลันจะแทงอ่ะเออแต่มันไม่ใช่อาชีพที่เกิดมาเพื่อแทงอะไรประมาณนี้ก็ทำได้ทำไป แต่ก็ไม่ควรจะแทงเป็น main หลักครับก็ประมาณนี้ส่วนอันนี้เพื่อนๆไปอ่านกันนะ แล้วก็สำคัญที่ผมบอกว่าเคล็ดลับของทุกอาชีพสำคัญเลย อะไรนี่แบบคือต้องรู้เลยก็คือตรงนี้ครับเมนูนี้สำคัญมาก อันนี้เป็นแบบห้ามบอกใคร คือผม ผมให้รู้เฉพาะคนที่ดูคลิปนี้เลยนะ ก็คือกดตรงนี้ครับ กดอะไรเอ่ย แล้วเพื่อนๆแม่งก็อ่านเลยครับว่าอะไรเป็นอะไรหรือว่ายังไงในส่วนของ skill ครับ เพื่อนๆจะรู้จริง รู้ลึกรู้มากกว่าผมอีก เพราะผมแม่งยังอ่านไม่จบเลย เพื่อนๆสามารถที่จะอ่าน แล้วก็เข้าใจอย่างทะลุปุโป่ง เข้าใจแบบถ่องแท้เข้าใจแบบว่าเหมือนกับผู้พัฒนามาเองเลยครับ เพราะมันเป็นตรงที่ผู้พัฒนาเขาเขียนมา คือเพื่อนๆสามารถที่จะอ่านได้ทุกอย่างแล้ว อันนี้เป็นเคล็ดลับผมไม่อยากบอกใครแล้วมันสำคัญจริงๆ เพื่อนๆสามารถอ่านได้หมดเลยนะ คือจะรู้ก่อนเพื่อนเลยครับ คือรู้มากครับ เพราะว่า ไม่ค่อยมีใครมาอ่านครับตรงนี้แต่ว่าเพื่อนๆจะรู้หมดเลยครับแต่เสียดายมันไม่ได้บอก แต่จริงมันก็บอกแล้วไอ้ว่าอะไรเป็นอะไรมันบอกอยู่ในตัว skill แต่ว่าอันนี้เหมือนเป็นวิธีการเล่นครับสำคัญนะอันนี้ผมไม่อยากบอกใครแล้วเพราะมันเป็นเทคนิคผมเก็บไว้คนเดียวแล้วจริงๆแต่ผมคิดว่าควรจะบอก เพราะว่าทุกคนจะได้รู้พร้อม ๆ กันและจะสนุกผมก็เลยต้องมาบอก <laughs> หลายคนจะบอก พ่อมึงตาย <laughs> คือแม่ล้อเล่นครับหยอกหยอกเอาประมาณนี้สำหรับเดททอยอันนี้ก็เอาประมาณนี้สำหรับเดททอยครับอันนี้ก็หยอกหยอกแต่จริงๆก็ควรจะดูนะ เพราะว่าทุกเมนูหรือทุกหลักมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยเนี่ยเหมือนเพื่อนๆไปตรงไหนมันจะมีปุ่มอะไรเอ่ยให้เพื่อนๆสามารถที่จะกดดูได้นะจริงๆ เพื่อนๆแบบงงระบบไหนก็ไปกดอะไรเอ่ยหรือว่ากดปุ่มเขาเรียกว่าข้อมูลเพิ่มเติมอ่ะเพื่อดูได้ทุกระบบเลยครับมันจะทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะเล่นเกมได้รู้จริงขึ้น เพราะอย่าลืมนะมันเป็นภาษาไทยมันเป็นภาษาไทยที่น่าจะเข้าใจง่ายสุดแล้วโอเค นี่ก็คือ Destroyer ครับอย่างที่ผมบอกว่า Destroy ก็หลายๆคนบ่นช้าอะไรนู่นนี่นั่นมันคือเรื่องจริง แต่ว่ามันมีวิธีเล่นที่ทำให้ง่าย นั่นก็คือการปั่นโดยที่ไม่ต้องกดซ้ำเพื่อเราจะต้องไม่ cooldown ครับมันเป็นเทคนิคหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ผมอยากจะให้ทำแบบนี้จะได้ปั่นได้เรื่อยๆ เพราะว่า Destroy มันมีเอกลักษณ์ในการปั่นครับเนี่ยแต่อันนี้คือมัน cooldown เมื่อกี้ผมดันไปกดเร็วก่อนเห็นไหมปั่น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 แบบเนี้ยถามว่าปั่นแล้วมันดียังไงปั่นแล้วมันเกิดอะไรขึ้น หลายคนจะบอกเอ้ย แค่เนี้ยแล้วเพื่อ ตอนเดททอยปั่นเขาจะเป็นอมตะ คือไม่ใช่อมตะเขาเรียกว่าไม่สามารถขัดได้เออถ้าผมจำไม่ผิดลองมาดูกันครับนะเรามาดูอัพเนี่ยลดปริมาณความเสียหายนี่ไม่ใช่ครับเอฟเฟกเนี่ยอัพขั้น 3 นี้เมื่อไหร่อะเดททอยจะ OP ครับเดททอยจะแบบว่า comeback is real ก็คือมอบเอฟเฟกต้านทานจำกัดการเคลื่อนไหวเอฟเฟกความเร็วคือ ผมคิดว่าต้านทานจำกัดการเคลื่อนไหวเนี่ย ทำให้หยุดนิ่งหรือเปล่าหรือว่าทำให้เป็นอมตะ ถ้าทำให้หยุดนิ่งก็จะทำให้ศัตรูหยุดนิ่ง ถามว่าโหดไหมโหด แต่ถ้าทำให้อมตะก็คือไม่มีใครขัดเดททอยตอนปั่นได้ อันนี้ผมไม่ได้ลองแต่ว่ากระบวนท่าที่ 3สำคัญมากกับเดททอยบอกเลยว่าสำคัญมากกับท่าปั่นครับ กระบวนท่าที่ 2 นี้ ผมว่าเฉยๆ อันนี้เฉยๆ กากเลยก็ว่าได้ แต่กระบวนท่าที่ 3 ปลดได้เมื่อไหร่ผมว่า OP ที่สุด เพราะว่าแกผู้เล่น cooldown 6 วิ 15%เนี่ย ต้านทานจำกัดการเคลื่อนไหวเนี่ย ผมคิดว่าตอนปั่นจะไม่มีใครสามารถขัด Destroy ได้ครับ นี่มันจะทำให้ OP มากนะ ถ้าทำได้เนี่ย เพราะว่า Destroy เขาจะ cooldown บ่อยนะ skill เนี่ยมันจะเร็วมากเดี๋ยวผมไปตบนู่นนี่นั่นด้วย skill อื่น ผมจับไปนี้ก็ได้พอเข้ามาผมก็สามารถปั่นได้อีกแล้วครับ เห็นไหมคือผมจะปั่นได้รัวๆแล้วถ้ามีการปลดหนังสือที่ 3 นั้นคือจะแบบ OP มาก อันนี้เป็นฝากไว้สำหรับคนเล่น Destroy ก็ ทั้งหมดทั้งมวลสี่อาชีพประมาณนี้นะสำหรับเขาเรียกว่ามาอธิบาย skill ด้วยภาษาไทยแล้วเรานี้ก็คือมาเขาเรียกว่าวิเคราะห์นิดนึงเรียกว่าวิเคราะห์ได้ไหมก็น่าจะได้นิดนึงสำหรับ Destroyer แล้วก็ทั้ง 4 skill แล้วก็หลายๆคนบอกว่าพี่ไม่เล่นให้ดูบรรยากาศเลยคือไม่มีเวลาจริงๆครับ นี่ก็ช้าไปมากแล้วที่มาทำคลิป เพราะว่าผมก็ไปเล่นเกมของผมนะ หรือว่าไปทำนู่นทำนี่ของผม ก็มาฝากไว้สำหรับคนที่ยังมีข้อสงสัยว่าอาชีพอะไรทำอะไร คนไหนทำไหน อาชีพไหนควรจะบิ้วไปทางไหนยังไง ก็ตามนี้ครับทุกอาชีพสู้กันได้หมด ถ้ามีวิธีตัดเติมฟรีสายเติมสายฟรีออกก่อนนะ เอาแบบเท่าๆกันสู้กันได้หมดครับ แล้วก็มีแนวทางในการเล่นที่เป็นเขาเรียกว่าเส้นทางกัน บางคนก็เป็นแท้งบางคนก็เป็น damage บางคนก็เป็น damage ใน PVP บางคนก็เป็น damage ใน PVE บางคนก็เป็นเขาเรียกว่าขัดอะไรประมาณเนี้ยแล้วแต่เลยครับ ก็ลองไปดูลองไปศึกษาลองไปเล่นกันดูนะ เพราะว่าเกมเป็นภาษาไทยผมว่ามันนานๆทีจะมีเกมที่ action และเป็นภาษาไทยแบบนี้วันนี้ก็ต้องขอจบไปก่อนสำหรับ 4 อาชีพ แล้วก็ผมทำแยกไว้ให้นะสำหรับเพื่อนๆจะได้ดูง่ายๆ หรือว่าเอาไปให้เพื่อนคนอื่นดูหรือแชร์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กับ channel อื่นๆนะครับได้ทำคลิปต่อไป หรือว่าเร่งทำคลิป เพราะยังไงผมก็มีเวลาจะมาทำครับ ถึงจะแชร์เยอะหรืออะไรหรือว่าถูกใจหรือว่ามาด่าพ่อผม หรือว่า inbox มาเร่งผมมันก็ไม่สามารถช่วยให้มันเร็วขึ้นได้นะ ผมทำตามอารมณ์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เล่นเกมให้สนุกเล่นเกมให้มีความรู้ครับสู่อนาคตที่สดใสอย่างไกลยาเสพติดครับ ส่วนฉันก็เนียดครับไปแล้วผมแค่นี้ 4 อาชีพน่าจะหอมปากหอมคอสำหรับคนที่กำลังเล่นเกม Blade Soul Revolution ตอนนี้แล้วก็เป็นเกมที่ร้อนแรงที่สุดณชั่วโมงนี้เวลานี้เลยครับไปแล้ว